ถ้าไม่อย่างนั้นต้องต้องลงว่ามัน ให้ใช้แต่คือเครื่องมือแพทย์แบบว่าถ้าจะใช้คือเปลี่ยนแค่คอมมันก็ใช้ได้ใช่ไหม
อาหารที่จะนำมาบริจาคค่ะ เพื่อให้กับบุคลากรทางการแพทย์รับประทาน หรือว่า แม้กระทั่งผู้คนทั่วไปในการรับประทานนะคะ เนื่องจากว่าเรามีข้อมูลว่าอาหารเนี่ยสามารถเป็นแหล่งพาหะในการติดต่อได้ เนื่องจากว่าตัวเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ สามารถที่จะมีอายุอยู่บนพื้นผิวต่างๆได้นานเป็นหลายชั่วโมงนะคะ โดยพบว่าบนเนื้อเยื่อค่ะ อาจจะอยู่ได้นานถึง แปด ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าให้หมอแนะนำทั้งในเรื่องของการกินสำหรับบุคคลทั่วไปและอาหารที่บริจาค ก็แนะนำให้เป็นอาหารสดปรุงสุกใหม่นะคะ แล้วก็ควรปรุงผ่านความร้อนนะคะ ไม่ควรที่จะเป็นอาหารสดดิบอย่างเช่นปลาดิบนะคะ หรือว่าอาหารที่มีการผ่านการใช้มือสัมผัสปริมาณมากยกตัวอย่างเช่นสลัดโลหรือว่าผลไม้ตัดแต่งนะคะ เพราะว่าอันนี้เราก็อาจจะไม่แน่ใจในแง่ของความสะอาดของผู้ปรุงอาหารนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าในแง่การรับประทานอาหารในครัวเรือนนะคะ หมอก็แนะนำว่าควรที่จะมีการล้างมือของผู้ปรุงอาหารก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าเราไม่แน่ใจก็ควรจะ ปิดแมสไว้ เพราะว่าเมื่อเราได้ของสดมาเช่นผักผลไม้ในขณะที่เราสัมผัสนะคะ เราก็ควรที่จะป้องกันตัวเอง แล้วก็ในระหว่างที่ปรุงอาหารอยู่นั้น เราก็ไม่ควรที่จะเอามือที่สัมผัสอาหารเนี่ยมาจับบริเวณผมใบหน้า บริเวณปากจมูกนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นการนำเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายได้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่อาจจะนึกไม่ถึงอย่างเช่นเป็นพวกน้ำผักผลไม้สกัดเย็น น้ำผักผลไม้ปั่นนะคะ ก็ถ้าสมมติว่าบริโภคเองก็แนะนำต้องล้างผักผลไม้ให้สะอาดโดยวิธีล้างผ่านน้ำไหลนะคะ นานเกินกว่า ยี่สิบ วินาทีเป็นต้นไปนะคะ หรือว่าจะใช้ผงล้างผักนะคะ หรือว่าโซเดียมไบคาร์บอเนตผสมน้ำแล้วก็แช่ผักไว้นะคะ เป็นระยะเวลาที่เหมาะสมเพื่อที่จะฆ่าเชื้อโรคก่อนที่จะนำมาประกอบอาหารนะคะ แต่สำหรับในแง่ของอาหารที่ซื้อทั่วไปก็แนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงอาหารที่เป็นอาหาร ดิบนะคะ อาหารที่มีการปรุงที่ต้องใช้มือสัมผัสเยอะๆ หรือว่าเป็นอย่างเช่นพวกผักผลไม้ตัดแต่งหรือน้ำผลไม้นะคะ ก็อาจจะเป็นอาหารที่ไม่ได้ปลอดภัยนัก ถ้าเราไม่สามารถทราบที่มาของการผลิตได้อย่างเหมาะสมค่ะ